สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะ <coughs> อ้าววันนี้ผมก็ เดินทางกลับถึงบ้านแล้วนะครับผมนะสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับผมนะเพราะ เมื่อวานนี้นะฮะไปดูพระนะแล้วก็ <coughs> ไปทำธุระนะครับผมนะที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะฮะ ก็กลับมาเคลียร์พระให้กับทุกท่านนะฮะของพี่สิทธินัยนะครับผมนะพี่สิทธินัยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะพี่นะวันจันทร์นะผมเคลียร์ให้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมให้ลูกน้องดูยอดให้นะครับพี่นะเพราะว่า ของใครหลายๆคนเนี่ย ที่ อ่าไม่ได้มัดจำผมมานะฮะพระเนี่ยผมสามารถขายได้ตลอดนะต้องบอกก่อนนะต้องบอกก่อน ปิดพระเนี่ยต้องต้องวางมัดจำนะฮะ ต้องวางมัดจำถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้วางมัดจำแล้วมีคนถามนะผมขายได้เลยนะฮะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ไล่เรียงไปทีละองค์นะวันนี้มีพระ เด็ดๆหลายๆองค์เลยนะที่อยากให้ทุกท่านได้ชมนะแล้วก็ราคาก็ถือว่า อยู่ในกลางๆนะที่ทุกท่านสามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันได้นะฮะวันนี้สวัสดีวันอาทิตย์นะฮะก็เป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคนนะก็ชมพระเครื่องของเพชรพิจิตรได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้แหละนะ ตะกรุดนะ ตะกรุดลูกอมหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะฮะ อันนี้เป็นบุทองคำแท้นะฮะเป็นบุทองคำนะ เป็นทองคำแท้นะ ไม่แพงนะพี่นะไม่แพง เอาแบบเบาๆเลยนะ อืมเดี๋ยวจัดราคาตกใจให้เลยนะแบบนี้นะ อ่ะอันนี้เป็นเหรียญเงินนะอันนี้เป็นเหรียญเงินนะ เป็นเหรียญเงิน รัตนโกสินทร์นะฮะ ศกหนึ่งหนึ่งสองนะศกหนึ่งหนึ่งสอง สำหรับปฏิบัตินะ ราชการ พระราชทาน แคร์นะฮะ ผมไม่ทราบว่าเขาเรียกรุ่นอะไรนะฮะแต่เป็นน่าจะเป็นเหรียญ เหรียญเงินยุคสมัยก่อนนะฮะยุคสมัยก่อน นี่นะ เป็นเหรียญเงินนะฮะ อ่ะวันนี้ผมมีหลวงพ่อเงินองค์หนึ่ง ที่ผมไม่อยากจะขายนะผมพูดจริงๆนะว่าผมไม่อยากจะขายบางคนเนี่ยไม่อยากจะขายแล้วเอาเอามาลงทำไมเอาผมพูดตรงๆว่าผมไม่อยากจะขายจริงๆนะหลวงพ่อเงินองค์นี้นะ ผมไม่อยากจะขายเลย ให้ดูก้นก่อนนะให้ดูก้นก่อน เป็นพิมพ์ขี้ตาที่ที่เพชรพิจิตรไม่อยากขายอ่ะ มีสร้อยสังวานด้วยนะมีสร้อยสังวานด้วยนะ พระอยู่ใน อย่างนี้นี่ผมไม่อยากขายเลยนะฮะ <coughs> องค์จริงสวยมากๆนะองค์จริงสวยมาก องค์จริงสวยมากพระเนื้อสุกปลั่งนะแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อเนื้อสุกปลั่ง เม็ดลงเม็ดแร่นะมีนะฮะ องค์นี้สุดยอดเลยนะ ห้าชายนะฮะห้าชาย ผ่านการใช้งานมานะแต่แต่สวยมากๆเลยองค์นี้นะ อืม <coughs> ทักเข้ามานะพี่นะเดี๋ยวผมขออนุญาต เช็ดเลนส์กล้องสักนิดนึง อ่ะต่อไปนะฮะ เป็นพระสมเด็จนะ สมเด็จเก่าๆ หลักพันนะครับผมสมเด็จนะฮะหลักร้อยไม่มีนะฮะ ทุนมาเป็นพันแล้วพี่นะ ทุนมาก็หลักพันแล้วนะฮะผมบวกบางๆนะบวกกำไรหลักร้อยเองนะฮะไม่ได้ว่าบวกแพงมากนะฮะ พระนี่ถ้าไม่มีทุนรวยตายนะฮะมันติดตรงตรงทุนนี่นะฮะ ได้ตังมาก็จริงนะฮะ แต่ถึงวันศุกร์นี่เดี๋ยวต้องเคลียร์กันนี่หมดตังเลยนะฮะ พิมพ์นิยมนะฮะ นี่ฮะเม็ดแร่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เพียบ เม็ดแร่เพียบไปหมดนะฮะพิมพ์ เอ นะฮะ ริ้วจีวรคมนะหน้าตาคมชัดนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ สวยมากๆเลยนะสวยมากๆเลย ใครอยากได้พระนะดีๆเอาไว้ศึกษานะฮะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ เพชรพิจิตรมีพระเข้าไม่เยอะนะฮะอันนี้นะ อันนี้สุดในรุ่นนะฮะสุดในรุ่นนะ สามชายนะสามชาย สามชาย อันนี้สามชาย อันนี้เป็น เนื้อเงินนะฮะเนื้อเงิน เนื้อเงินพวกนี้ก็จะเป็นเงินยวงเงินอะไรอย่างนั้นนะฮะไม่ไม่ได้แบบออกเป็นเงินแบบจ๋าเลยนะฮะ จะเป็นแบบเนื้อเงินยวง เงินยวงสมัยก่อนนะฮะ อันนี้เป็นสามชายนะ บางคนเนื้อเงินมีจริงไหมนะฮะเนื้อเงินนะฮะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยม มีเนื้อเงินอยู่ในสารระบบจริงๆนะฮะ บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะเพราะว่าไม่เคยเห็นนะ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเห็นแค่ หนึ่งห้ารูปหล่อกับจอบจอบใหญ่หนึ่งห้านะถ้าเป็น จอบจอบหล่อโบราณนะผมยังไม่เคยเห็นนะ สมเด็จนะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะ รูปทรงสมส่วนสวยๆงามๆเลยนะอยู่ในเลี่ยมเก่านะ อันนี้เป็นเลี่ยมเงินนะฮะ <coughs> พระสวยเลยนะ อย่างนี้ก็เหมือนพวกแก่น้ำมันตั้งอิ้วนะ วันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะพี่นะวันนี้อุณหภูมิเหมือนจะลดลงนะหนาวมากเลยนะที่บ้านผมนะ อันนี้เป็น หลวงพ่อกวยนะโพเก้าใบนะ ใบโพเก้าใบหลวงพ่อกวยนะ พระทันตัวนะฮะแล้วก็เป็นพระที่เก่าจริงๆนะฮะ หลวงพ่อกวยเลี่ยมเก่า ไม่แพงนะพี่นะไม่แพง ราคาสมเหตุสมผลนะแล้วก็ พระก็คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายนะฮะ สมเด็จนะ อันนี้เนี่ย ข้างหลังลานดีนะลานดี ที่เขาเรียกว่ารอยปูตรงปูไต่รอยอะไรต่างๆเนี่ยนะ สวยๆเลยนะ <coughs> หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ หลวงพ่อพรหมนี่รอบที่แล้วได้เยอะนะรอบนี้ไม่มีเลยนะมีองค์เดียวเลยนะนี่ เป็น เป็นปั๊มนะฮะ เป็นปั๊มนะหลวงพ่อพรหมนะ หลวงปู่ทวดเนื้อนวะนะ รอบนี้มีมาองค์เดียวนะฮะ รอบที่แล้วได้มาหลายองค์นะก็ขายไปหลายองค์แล้วเหมือนกันนะฮะอันนี้มีมาองค์เดียว ผมว่าผมหาดูดีแล้วนะเหมือนมีองค์เดียวนะฮะ อืม <coughs> เนื้อชินเงินนะใช้มานะฮะแต่ระเบิดสวยมากเลยนะเนี่ยระเบิดสวยจริงๆฮะ อันนี้เป็นมเหสวนนะสุพรรณบุรีนะ ระเบิดสวยจริงๆพี่นะถึงจะใช้มาก็จริงนะฮะ พระแบบนี้เรียกว่าพระคลาสสิกนะฮะ พระใช้เนี่ย ราคากับพระไม่ใช้เนี่ยราคาเท่ากันนะพี่นะ แต่นี่คือใช้มาจริงๆนะ จะหาพระสวยๆแบบนี้ยากยากมาก แล้วเป็นชิ้นเงินนะเป็นชิ้นเงินจริงๆนะ <coughs> เนี่ย ปลดจากสร้อยเลยนะอันเนี้ย ดูช่อ หลวงพ่อปลายวัดกำแพง หลวงพ่อไปเนี่ยจัดว่าเป็นพระ ที่บางนะเป็นพระที่บาง บางประกบนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะเก็บงานได้อย่างละเอียดนะ หลวงพ่อไปนะลายมุ้งนะไม่ต้องห่วงนะบางคนกลัวพระเก่าต้องมีลายมุ้งไม่ต้องห่วงนะ ผมเก็บรายละเอียดของพระแต่ละองค์เนี่ยก่อนที่ผมจะนำมาไลฟ์เนี่ยผมเอามาแบบได้อย่างชัดเจนนะเนี่ยอยู่ขาอยู่ในห่วงเลยถอดจากคอเลยนะฮะ อืม <coughs> เรามีทีมงานนะพี่นะเรามีทีมงานนะในการ ล่าล่า ล่าพระเนี่ยนะหาพระเครื่องเนี่ยนะ ทีมงานของผมเนี่ยดังๆหลายๆคนนะถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนรู้จักเลยนะหลายๆคนรู้จักเลยนะทีมงานผมเนี่ยดังๆเยอะเลยนะ ที่เป็นพวกเน็ตไอดอลต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายชลบุรีนะระยองนะอุตรดิตถ์นะ เรามีครบแทบทุกทุกทุกจังหวัดนะฮะ อันนี้ปิดตาหลวงพ่อครนนะ ถ้าเป็นสายอีสานแล้วก็มีจนไปถึงโคราชจนไปถึงอุบลนะฮะ เพราะว่าพระเนี่ยเรา เราเล่นพระมาเป็นสิบสิบปีนะพี่นะเราจะต้องมีพระพวกในวงการพระเครื่องตอนที่เราเดินตามสนามพระ คุยกันรู้จักกันอะไรเงี้ยที่นี่เวลาเราเดินทางต่างจังหวัดนะเราถึงได้เจอเจอกันได้นะ ทุกวันศุกร์เราก็จะมารวมตัวกันนะเพราะว่า ปกติแล้ว การเดินทางเหมาพระเนี่ยก็จะเป็นอาชีพของผมอยู่แล้วในในก่อนที่จะมา สู่หน้าจอแบบนี้นะฮะ ผมก็เดินทางเหมาพระตามต่างจังหวัดแบบเนี้ย ทุกวันอยู่แล้วนะหนึ่งเดือนนี่คือนอนโรงแรม ครบเดือนเลยนะครบเดือนเลยนะ อันนี้สมเด็จวัดเกตนะ รีบๆหน่อยนะพี่นะองค์นี้นะฮะรีบๆหน่อยน่าจะมีการแย่งกันแล้วนะฮะ ลงชาติไว้นะ ลงชาติไว้นะแล้วก็ลงทองเก่าไว้นะฮะ <coughs> หกชั้นนะ วัดเกตหกชั้น สวยๆเลยนะ นี่ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ อือหือโหดโหดจัด ยังโหดอะ มือผมเปื้อนปากกาเมจินะฮะไม่ได้เปื้อนอะไรนะพี่นะเพราะว่าผม ตื่นเช้ามาก็จะมาเคลียร์พระนะว่าเป็นของใครบ้างนะฮะ แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจะเคลียร์พระของลูกค้าแต่ละคนนะฮะ พระเนี่ยถ้าจองนะพี่นะถ้าจองแล้ววางมัดจำเนี่ยไม่งงนะฮะผมเขียนเลยนะ แต่ถ้าจองแล้วไม่วางมัดจำนะผมต้องขายนะเพราะว่าบางทีเนี่ย ผมไม่รู้หรอกว่าเอาจริงหรือเปล่านะเพราะผมโดนมาเยอะนะผมโดนมาเยอะ ผมก็ต้องมีระบบป้องกันตัวเองเหมือนกันบางคนถึงจะพูดว่าผมเอาจริงนะผมจะบอกฮะ ไอ้พวกที่ <coughs> สั่งให้ผมเก็บ ซี โอ ดี เก็บเงินปลายทางอะเอาจริงแน่นอนคุณเพชรผมเอาจริงแน่เนี่ย คนที่พูดเอาจริงเนี่ยนะฮะที่เบี้ยวผมเนี่ยฮะ เพราะนั้นเราก็ต้องมีมีระบบภูมิภูมิคุ้มกันของเราไว้นะฮะ จอบใหญ่นะฮะสองชายนะผมบอกเลยโหดมากนะ องค์จริงอย่างน่ารักเลยนะ <coughs> นี่ อันนี้ยังโหดเลย ไม่ว่าจะเป็นผิวเป็นเบ้านะโอ้โหเนี่ยอย่างกับมะละเลยนะ ผดขึ้นอย่างกับเม็ดมะละเลยนะ อืม จอบเล็กนะแข้งตรงนะ ใช้งานมานะแต่ล่องลึกนะใช้งานมานะแต่ลึกนะ อืม <coughs> หลวงพ่อปานนะไก่หางพวงนะไก่มีตานะไก่มีตา อุดอยู่นะฮะ อุดอยู่ ไม่หักไม่ซ่อมนะฮะอุดอยู่นะ <coughs> เก่าผ้าม่านจริงๆนะพี่นะมันดูง่ายๆดีนะฮะ อ่ะอันนี้เป็นกระไหลกระไหลนาคนะผมไม่ได้ตีเป็นเนื้อนาคนะเพราะผมไม่ได้ขูด แล้วผมไม่กล้าขูดด้วยนะกระไหลนาคมีมาองค์เดียวนะ นะ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะฮะ ลิ้นรัวเลย อืม อันนี้หลวงพ่อแดงนะฮะอันนี้มีบ่านะเหรียญมีบ่านะเห็นไหมเหรียญมีบ่า แล้วบ่าสวยด้วยนะ เหรียญมีบ่า เหรียญมีบ่านะฮะ ชัดเจนองค์นี้สวยเลยนะองค์นี้สวยเลยเก็บเรียบเจ้าของซีนพระแบบนี้ต้องชื่นชมนะเพราะว่า เป็นการเก็บพระนะเห็นด้านหลังนะเห็นบ่านะ บ่านูนขึ้นมาสองข้างเนี่ยนะ ถ้าเรามองจากด้านหน้าเหรียญแล้วเราก็จะเห็นนะ บ่านูนสองข้างแล้วตรงขอบขอบขอบด้านในเหรียญเนี่ยเห็นไหมจะเพเยอขึ้นนะจะเพเยอขึ้น หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะ <coughs> หลวงปู่สุขนะ อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ใช่งาน กระจอกตามแผงพระทั่วไปนะพี่นะ เจอเยอะนะผมเจอเยอะนะผมดูดูดูลายมือเป็นหลักนะแล้วก็ดูพิมพ์พระเป็นหลักนะ พิมพ์พระพวกนี้คือแยกแยะชัดเจนนะฮะ แยกพระดีไม่ดีเนี่ยแยกจากตาเลยนะฮะแยกจากตาเลยนะเรารู้พอเราเห็นบ่อยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราเห็นตามงานตลาดบ่อยๆนะแต่อย่างนี้ไม่เหมือนนะไม่เหมือนแน่นอนนะ <coughs> อ่ะซุ้มกอ จัดว่าเป็นซุ้มกอที่สวยที่สุดนะตั้งแต่ผมได้มาเลยนะเพราะว่ามีหน้ามีตานะมีเส้นคอสร้อยสังวาลชัดเจนนะ อืม แดงๆเลยนะฮะ เนื้อเป็นมะขามเปียกเลยนะ เนื้อเป็นมะขามเปียกเลย หนึ่งในเบญจภาคีนะพระสายกำแพงเพชรนะฮะ มีซุ้มนะฮะมีซุ้มนะ มีซุ้มพญานาคนะซุ้มพญานาค <coughs> หลวงพ่อทบนะหน้าฝรั่ง รุ่นแรกออกวัดศิลาโมงนะฮะอันนี้ออกวัดศิลาโมงนะฮะบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่าหลวงพ่อทบ วัดชนแดนเนี่ยต้องออกวัดชนแดนนะรุ่นแรกรุ่นแรกออกวัดศิลาโมงนะฮะ ดินไทยนะเหลืองอมเขียวนะฮะ รุ่นแรกออกวัดศิลาโมงถูกต้องแล้วนะเพราะว่า เป็นรุ่นแรกของเขานะฮะอ่ะผมมี ปิดตามาสององค์นะเนื้อนี่ ใกล้เคียงกันนะแต่คนละเฉดสีนะแต่เป็นพระ พิมพ์เดียวกันหลวงพ่อเดียวกันนะ อันนี้เป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะมีมาสององค์นะเนื้อผงคุกลักนะ ปิดตาเนี่ยเป็นพระที่ผมชอบนะเป็นพระที่ผมชอบมากๆ เป็นเนื้อผงคุกลักแน่นอนนะซื้อไปนี่มั่นใจเลยว่าอย่างน้อยเลยคือเป็นเนื้อผงคุกลักนะ ไม่ต้องไปลุ้นว่ากูจะได้เนื้อผงอะไรมาไม่รู้นะ มีสององค์นะมีสององค์นะฮะ สภาพความสวยพอกันนะฮะ มีสององค์นะสนใจก็ทักทายได้นะฮะ อ่ะหลวงปู่ทวดนะ อันนี้เป็น สองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่านนะฮะ สองสี่เก้าเจ็ดเนื้อว่าน สวยๆเลยนะ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ <coughs> ใครอยากได้นะไม่แพงนะผมบอกก่อนนะ หลวงพ่อทารุ่นสองนะฮะเบาประกบชัดเจนนะฮะเนื้อหานี่ใช้ศึกษาท่านได้ทั้งหลวงพ่อเงินหลวงพ่อไปล่นะหลวงพ่อจันทร์ได้หมดนะฮะ ซื้อไปในศึกษาได้หมดนะเพราะพระเนี่ยลักษณะเนื้อเดียวกันหมดนะพระยุคเดียวกันเนี่ยเนื้อหาไม่ต่างกันมากนะฮะ ศึกษาพระหล่อโบราณนะฮะต้องศึกษาจากพระที่เป็นพระหล่อโบราณจริงๆนะฮะ ไม่ใช่ศึกษาจากพระหล่อปูนนะหรือว่าเป็นพระหล่อเหวี่ยงนะพวกนั้นจะผิดพิมพ์ผิดลักษณะไปนะฮะ มือแปรนิยมนะฮะหลวงพ่อเพชรนะฮะ <coughs> อันนี้เป็นมือแปรนิยมของหลวงพ่อเพชรนะ มือแปรนิยมดูง่ายๆหิ่งๆเลยนะ มือแปรก็คือมือแบนั่นเองนะฮะ นี่ <coughs> หลวงพ่อเพชร เหรียญพรหมสี่หน้านะเหรียญพรหมสี่หน้าเนื้อเงินนะจาน จานทั้งองค์ฮะ จานทั้งองค์นะฮะ นี่นะดูด้านหลังนะ ด้านหลังนี่จานทั้งองค์เลยนะฮะ เนื้อเงินนะเนื้อเงิน อ่ะผมมีสร้อยนโมนะ มีมาสองเส้นนะ ไม่แพงนะสร้อยนโมเส้นนี้ไม่แพงนะฮะ มีมาสองเส้นปกติผมขายหัวละนะหัวละสี่ร้อยนะ พี่คิดดูนะในนี้น่าจะมีถุงละประมาณสี่สิบถึงห้าสิบหัวนะ เป็นสร้อยนะฮะสวมหัวได้เลยนะเป็นสร้อยสวมหัวได้เลยนะเป็นสร้อย อ่ะไม่ได้แกะให้ดูนะเพราะว่า กลัวจะไปโดนมือโดนอะไรแล้วเดี๋ยวจะ มันจะเป็นคราบเป็นอะไรนะฮะ หัวนโมลงถมนะมีสองถุงนะอันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลยนะเอาไม่แพงนะเอาไม่แพง ปิดตาหลวงพ่อทับเนื้อเนื้อเมฆสิทธิ์นะ อันนี้พระแท้ดูง่ายนะ อืม เนื้อเมฆสิทธิ์นะหลวงพ่อทับวัดอนงนะ อืมหลวงพ่อทับวัดอนง เมฆสิทธิ์นะอันนี้ดูง่ายจริงนะดูง่ายจริง นะสนใจทักได้นะเขี้ยวเสือนะหลวงพ่อปานนะ เสือทะลุหัวนะฮะ ทะลุหัวนะทะลุนะ บอกเลยว่าจานเต็มสูบนะไม่แพง ราคาแบ่งปันได้ก็ขายนะครับพี่นะ อืม ไม่ต้องไปซื้อหลักหมื่นนะหลักแสนนะ <coughs> วันนี้นำเสนอในราคาเบาๆนะเอาไปถูกๆนะ ถูกแพงของแต่ละคนไม่เท่ากันนะพี่นะเงินร้อยแต่ละคนยังมองมากน้อยไม่เท่ากันเลยนะแต่ว่าผมก็พยายามที่จะ ขายให้ทุกคนได้ไม่เหนื่อยนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะ เหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญแจกแม่ครัวนะ อันนี้ถามว่าผมเก่าไหมนะผมบอกคำเดียวว่าแท้ดูง่าย <coughs> เหรียญพวกนี้จะเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะไม่ใช่เนื้อเงินนะ อ่าการแยกแยะเนื้ออัลปาก้ากับเนื้อเงินก็ต้องแยกแยะให้ให้ให้ถูกต้องเลยนะพี่นะ เนี่ยถ้าผมแยกแยะผิดแต่สมมุติว่าผมแยกแยะเนื้ออัลปาก้าเนี่ย มันแล้วเป็นเงินเนี่ยผมก็เจ๊งแล้วนะ <coughs> หลวงพ่อเดิมนะจานบาง จานบาง พิมพ์ เอ ชัดเจนนะพิมพ์ เอ ชัดเจนเนื้อทองเหลืองนะ พิมพ์ เอ ชัดเจนเนื้อทองเหลือง อืม คมชัดนะปั๊มนะเป็นปั๊มนะปีสองสี่แปดสองนะ <coughs> พระอะไรไม่รู้นะอันเนี้ยผมเห็นแบบ เขาเก่าดีอะนะ สองสี่หกกว่านะสมุจงเหรอหลวงพ่อจงว่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต search นะเพราะว่า องค์เนี่ยผมเห็น เห็นเป็นพระเก่าๆแล้วผมชอบมากเลย <coughs> เหรียญพระสมุขิง วัดกลางสมุทรปราการนะพระสมุขิงวัดกลางนะสมุทรปราการผมเห็นแล้วว่าเหรียญเนี้ยแปลกมากเลยนะผมชอบลักษณะเหรียญเขา ตอนแรกพรรคพวกบอกให้ให้ให้เอาเก็บไว้ผมตอนแรกผมจะไม่เอานะเอ๊ะพระอะไรแปลกๆอืม แล้วเราไม่เคยเห็นด้วยเหรียญในลักษณะนี้ก็เลยเอานะ ก็เลยเก็บไว้ <coughs> พระสมุขิง อ่ะระฆังหลังค้อนหลังเพชรนะ หายากสุดต้องหลังเพชรนะฮะนี่ดูง่าย พระหล่อดินไทยดูง่าย ดูไม่ยากเลยนะดูไม่ยากเลย หล่อดินไทยดูง่ายแล้วหนามบึกเลยนะฮะ ซื้อไปนะเลี่ยมทองใช้นะพี่นะแบบนี้นะพระสองสี่หกศูนย์นะฮะ พระไม่ใช่พระ เมื่อนี่นะพระเก่ามากเลยนะเนี่ยแล้วเบ้าเดิมๆเลยเนี่ย อย่างเงี้ยพระน่ารักพระสภาพสวยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแบบนี้นะ ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะแบบเนี้ย อ่ะองค์สุดท้ายแล้วนะ เคียวเสือหลวงพ่อปาน อันนี้ยังโหดเลยนะ นี่แพงหน่อยนะพี่นะแต่เก่าเก่าจริงๆนะ น่าจะเป็นคอลเลกชันของเขานะในการเลี่ยมแบบนี้นะ น่าจะเป็นช่างเฉพาะทางที่ที่ที่เลี่ยมแบบเนี้ย อืม วันนี้อุณหภูมิลดลงหน่อยนะเหมือนเสียงผมจะ เหมือนจะกลับมาเป็นไข้หรือไงไม่รู้นะอ่ะหากใครสนใจนะพระเครื่องชุดนี้นะผมนะ <coughs> ก็มีให้ทุกท่านได้เห็นนะเท่านี้นะผมบอกเลยว่าวันนี้พิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินนะหลวงพ่อแก้ว ไม่ว่าจะเป็นเสือต่างๆนะสร้อยหัวน้ำมงน้ำโมโหพระวันนี้อย่างสวยนะฮะ วันนี้วันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนนะวันอาทิตย์นะใช้เวลาว่างนะในการศึกษาพระชมพระเครื่องนะของเพชรพิจิตรนะจะใช้เวลาตรงนี้ได้เลยนะ สำหรับใครที่สนใจพระเครื่องก็ทักหาได้ทั้งวันนะถ้า มีไลน์ผมนะ พยายามแชทจะดีกว่านะจะไวกว่าไวกว่าโทรนะเพราะว่าโทรเนี่ยผมผมเป็นคนปิดเสียงไว้เพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยดังวันหนึ่งอ่ะ ผมถ้าพูดก็จะโอเวอร์นะก็คือวันหนึ่งก็หลายร้อยนะหลายร้อยเสียงนะ ดังเยอะนะพี่นะคือไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคือ ในระหว่างที่ผมคุยกับลูกค้าไปด้วยเนี่ยโทรศัพท์ผมก็ดังไปด้วยนะหมายถึงว่ามันจะมีสายซ้อนเข้ามานะผมก็เลยอ่าปิดเสียงนะปิดเสียงเพื่อที่จะจะนั่นนะจะจะคุยอะไรกันอย่างเงี้ยนะแต่โดยส่วนมากผมจะใช้วันเวลาเนี่ยไปกับการขับรถเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดไวที่สุดเลยคือการ พิมพ์ข้อความเข้ามาเพราะว่าผมจะอ่านนะในช่วงที่ผมเคลียร์งานนะแต่ของพี่สิทธินัยนะไม่ต้องห่วงนะพี่นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะเดี๋ยวเรียกลูกน้องเข้ามาคุยนะ ก็จะได้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ยอดกันไปนะว่ามันตกค้างเท่าไหร่นะหรือว่าผมติดค้างอะไรยังไงเดี๋ยวก็ต้องเคลียร์กันให้จบนะเพราะว่าผมไม่มีที่จะ เอาอะไรมาเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้ทุกคนได้สบายใจแน่นอนทุกคนที่ซื้อขายกับผมเพชรพิจิตรนะสบายใจแน่นอนนะไม่มีการที่จะบิดพลิ้วหรือว่ามีมีการโกงกันแน่นอนนะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ